ຫາເງິນຍາກຢູ່ເດ ອັນໃດກໍແພງ <laughs> ລຳບາກ
So if your income is stable or going down, but prices have gone up by more than 20%, then life is going to be tough.
วิกฤตเงินเฟ้อ ภาระที่ต้องแบกรับกับอนาคตเศรษฐกิจลาว บรรยากาศตลาดยามเช้าในนครหลวงเวียงจันทน์เมื่อแสงแดดสาดส่อง ชาวบ้านออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก บางส่วนออกมาเตรียมซื้อของเพื่อใส่บาตรยามเช้า ในปีนี้ลาวต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อรุนแรง แม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้ให้ข้อมูลว่า เงินเฟ้อทำให้พวกเขาต้องขึ้นราคา กระทบต่อยอดขาย ซึ่งผู้ที่ต้องแบกรับภาระมากที่สุดก็คือชาวลาว การใส่บาตรยามเช้าเป็นประเพณีที่ชาวลาวทำเป็นประจำ แต่ราคาข้าวของที่ซื้อไปใส่บาตรนั้น ปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ใบนี้แล้วก็อีกใบ20,000ใบ20,000
20,000โอเค ขึ้นเยอะไหมคะ
ຫຼາຍ
หลายเลยเหรอ
ຂຶ້ນຫຼາຍ ໂດຍ
ถ้าก่อนหน้านี้ปลาตัวหนึ่งราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ອັນນີ້ວ່າໝ່ອງ20,000 30 ແຕ່ດຽວນີ້ແມ່ນ50 60
โอ้โห
50 60 ພັນ
เกือบเท่าตัวใช่ไหมคะ
ແມ່ນ ແລ້ວ
แล้วเราต้องปรับราคาลงไหมคะหลังจากที่เงินเฟ้อขึ้น
ເພາະວ່າເຮົາຍັງຊື້ເຄື່ອງລາຄາສູງຂຶ້ນຢູ່ ຍັງບໍ່ລົງເທື່ອ ຖ້າແມ່ນລາຄາລົງເຮົາກໍຈະລົງລາຄາ
ปรับราคาลงหรือหวังว่าเงินเฟ้อจะดีขึ้นไหมคะพี่
ໃຫ້ເງິນລົງ
เงินลง
<laughs> ໂດຍ
ค้าขาย
ทีมข่าวเดินเข้าไปสำรวจภายในตลาดสด พ่อค้าขายไข่ให้ข้อมูลว่า ราคาไข่ก็ปรับสูงขึ้นเช่นกัน แต่หากมองในแง่ดี การที่เคยประสบกับเงินเฟ้อทำให้พวกเขาสามารถตั้งรับกับปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตได้
กลัวไหมคะว่าเงินจะกลับมาเฟ้ออีกรอบนึงแล้วเราต้องขึ้นราคาอีกรอบ
ກໍບໍ່ຊ່າງຊິເວົ້າເນາະ ກໍຖ້າມັນ ຄັນມັນຊ່ວງເຟີ້ກໍຖືວ່າເຮົາກໍເຄີຍຜ່ານມາ ເຮົາກໍເຄີຍເຮັດຜ່ານມາແລ້ວເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນປົກກະຕິ ໃຊ້ແບບທຳມະດາໄປເລີຍ ເຈົ້າ
ก็เรารับมือกับเงินเฟ้อแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจได้
ແມ່ນໆ ເພາະ ວ່າຖ້າວ່າເຮົາຜ່ານມາ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຈີເນາະ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍຈະກົວຢູ່ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າ <coughs> ມັນອັນເຮົາເຄີຍຜ່ານມາແລ້ວກໍຖືວ່າເປັນປົກກະຕິເລີຍ ເຮົາກໍບໍ່ຢ້ານ
แม้ว่าในปัจจุบันสถานการณ์เงินเฟ้อในลาวจะปรับตัวดีขึ้น แต่ก็ยังคงทิ้งบาดแผลไว้ให้แก่คนในพื้นที่ อะไรคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบถึงปากท้องของประชาชน ทีมงานได้เข้าสำรวจร้านกาแฟและราคาของเครื่องดื่มที่เพิ่มสูงขึ้น ไปกับคุณอเล็กซ์ เครเมอร์ ผู้จัดการ World Bank ในสปป.ลาว คุณอเล็กซ์ให้ข้อมูลว่าต้นตอปัญหาเศรษฐกิจคือการกู้ยืมเงินของรัฐบาล
Okay. And what actually drive inflation here in Laos?
So it all started with a lot of borrowing In the decade up until COVID, so from about 2006 to about 2016, borrowing for infrastructure, and often this borrowing was for projects that didn't have a great economic return, and often it came with big tax exemptions for the investor.
Right.
So borrowing and low government revenues have led to a big burden of debt, which at the moment is more than 100% of GDP. Okay, I came to Laos 3 years ago, and when I arrived, everything was about half the price of what it is now.
Right. So half a price of this one.
That's right, more or less, because 3 years ago, with $1, you could only buy about 9,000, 10,000 kip. Now you can buy 22,000.
<laughs> Right.
So that means, all the ingredients that they're using here, the coffee, the milk, everything, when they pay for it in baht, it now costs twice as much as it used to.
ดัชนีราคาผู้บริโภคในสปป.ลาวเพิ่มขึ้นจาก 23% เป็น 31% ในปี 2023 และอยู่ที่ราว 25% ในปีนี้ เบื้องหลังเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่า และค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น มีต้นตอมาจากการเก็บภาษีและการกู้ยืมเงินของรัฐบาลที่ไม่สอดคล้องกัน หากอธิบายให้เข้าใจง่าย รัฐบาลได้กู้ยืมเงินจากต่างชาติ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในช่วงปี 2016 แต่เนื่องจากสปป.ลาวเก็บภาษีซึ่งเป็นรายได้ของรัฐบาลในอัตราที่ต่ำ แต่กลับมีค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สูง ทำให้รัฐบาลต้องกู้ยืมเงินมหาศาล จนอาจไม่สามารถจ่ายหนี้คืนได้
I would say it's caused by the debt situation. The borrowing for infrastructure and also the tax concessions. And obviously, low taxes and high debts are a recipe for economic difficulties. And so you can't really blame global conditions for the situation here. If it was global conditions, everybody would be in the same situation.
ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า ถึงแม้เศรษฐกิจจะปรับตัวดีขึ้นหากเทียบกับปีที่แล้ว แต่หนทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในสปป.ลาวยังคงอีกยาวไกล
I think we have to keep an eye on whether the government continues to increase taxes, because this will be very important to help them meet the debts. We need to look at how the exchange rate behaves.
แม้ว่าพ่อค้าแม่ขายในนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้ จะเผชิญกับความยากลำบากในช่วงที่ผ่านมา แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาสามารถตั้งรับกับพิษเศรษฐกิจในอนาคตได้ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้ คือการขึ้นภาษีเพื่อแก้ปัญหาที่เรื้อรัง